สวัสดีแฟนเพจเครื่องตัดหญ้ามือสองญี่ปุ่นทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาชมเจ้า Chindaiwa รุ่น S สองสามสอง นะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้ามือสองญี่ปุ่น ระบบ สอง จังหวะนะครับ ต้องผสมน้ำมัน ทู ที หรือน้ำมันออโต้ลูปนะครับ ของแท้นั้นสังเกตไม่ยากนะครับผม Chindaiwa เองเขาจะปั๊มชื่อแบรนด์ของเขาหรือชื่อยี่ห้อ เข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับผม แล้วก็พิมพ์คำว่า Made in Japan เป็นตัวนูนเลยเห็นได้ชัดนะครับพลิกใต้ท้องเครื่อง รุ่นนี้ไม่มีตัวก๊อปปี้แน่นอนครับ เพราะเอกลักษณ์หลักๆของเขาเลยก็คือจมูกที่ยื่นยาวออกมาแบบนี้ครับ เป็นชุดก้านสวมนะครับผม ขันน็อตยึดตัวเดียวตรงนี้แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยครับ วัสดุในการผลิตนะครับ โดยทั่วไปเป็นไฟเบอร์นะครับ เป็นไฟเบอร์หนาแข็งแรงทนทานนะครับ ตัวถังน้ำมันสายคันเร่งนะครับ แล้วก็ตัวสีนะครับ เราได้ทำการปรับปรุงให้ใหม่นะครับ เคลือบแก้วอย่างดีสีสันสดใสนะครับ ไปดูน้ำหนักเครื่องกันเลยครับผม Chindaiwa รุ่น S สองสามสอง นะครับ หนักอยู่ที่ สองจุดเก้า กิโลกรัมเท่านั้นนะครับผม รวมใบตัด รวมสายสะพาย รวมชุดก้านชุดแฮนด์เข้าไปแล้ว เต็มที่ไม่เกิน สี่จุดห้า กิโลครับ เป็นเครื่องตัดหญ้ามือสองญี่ปุ่นที่สภาพสวยนางฟ้ามากๆครับผม เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการรายละเอียดเครื่องตัดหญ้ารุ่นต่างๆเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามได้ทางช่องทางเพจ Facebook เครื่องตัดหญ้ามือสองญี่ปุ่น